สรุปข่าวรอบวันประจำวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2566 เหตุสะเทือนขวัญกรณีมีผู้ใช้อาวุธปืนยิงผู้โดยสารบนรถบัสสายภูเก็ตพัทลุง กลางเมืองภูเก็ตทำให้มีผู้บาดเจ็บ 2 ราย หลังเกิดเหตุผู้ก่อเหตุได้ซ่อนตัวอยู่บนรถบัส ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการปิดล้อมและเจรจาขอให้มอบตัวนานกว่า 5 ชั่วโมง สุดท้ายมือปืนลั่นไกจบชีวิตตนเอง โดยเบื้องต้นทราบว่าผู้ก่อเหตุมีอาการป่วยทางจิต ทนายความของนายชัยวัฒน์ขจรบุญถาวร หรือเบนซ์เดมอน ได้นำซุปเปอร์คาร์ลัมโบกินีที่มีคันเดียวในประเทศไทย และคันที่ 7 ของโลก มูลค่ากว่า 40 ล้านบาท ไปส่งมอบให้ตำรวจไซเบอร์เป็นของกลางในคดีพนันออนไลน์มาเก๊า 888 เพื่อตรวจสอบเส้นทางการเงินของเบนซ์ ส่วนกรณีทำร้ายร่างกายดาราสาวดิวอริสราทองบริสุทธิ์ เขาไม่ขอตอบโต้ข่าวที่นำเสนอออกมาเกินความเป็นจริง แต่เบนซ์อยากเร่งชี้แจงเรื่องคดีมากกว่า ธนาคารโลกจะให้การช่วยเหลือแก่ตุรกีสำหรับการเยียวยาและฟื้นฟูภัยพิบัติทันที 780 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ผ่านโครงการ 2 แห่งของตุรกี ซึ่งจะช่วยสร้างโครงสร้างพื้นฐานขั้นต้น และเตรียมช่วยเหลือเพิ่มอีก 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบภัย